สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมเหมือนเดิมอีกแล้ว กับเกมในตำนานที่ไม่มีใครรู้จัก ในของภาคหนึ่งตอน อี พี สุดท้ายก็มีคนถามว่าเกมนี้ยังมีคน cast อีกเหรอ ใช่แหละผมไม่มีอะไรทำ สายงบน้อยก็อย่างเงี้ยผมมีเกมเฮาติดนะ เกมเฮาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ว่าหาได้ง่ายๆมันก็หาได้แหละหาโหลดได้แล้วก็ต้องแบบ มีจ่ายตังค์อะไรพวกนี้ ก็ เอาง่ายๆเดี๋ยวนี้อาจจะไม่มีใครเขารู้ก็ได้ว่ามันมีแบบเกมพวกนี้อยู่นะ ก็เป็นเกมแบบสมัยเก่านั่นแหละเออก็อยากเอามาลองเล่นอันนี้ก็เป็นอยู่เหมือนเดิมครับ Fishing Frenzy ภาคสองนะผม เดี๋ยวไปเลยกันในตัวแรกนะผมเป็นปลาตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย How to play เราคงเล่นแบบเดิม อ๋อมันกระโดดจะกระโดดได้นี่ ปลาเล็กกินปลาใหญ่ตามนี้ กดพุ่งได้นะผมคลิกเมาส์ซ้ายภาคหนึ่งมันจะพุ่งได้นิดนึงอันนี้ภาคนี้พุ่งได้เยอะ เออ ยังดูดไม่ได้นะผมตอนนี้ปกติคลิกขวาจะเป็นดูดนะ ยังดูดไม่ได้ อ๋อกินตัวนี้แล้วกินปลาสิงโตใช่ไหม จำได้อยู่แค่ปลาเดียวปลาสิงโตตัวนั้นน่ะตัวสุดท้ายที่เราต้องกินนะ เฮ้ยขึ้นไปเหนือน้ำได้นี่ภาคนี้อ๋อยัง
Feeding frenzy.
ยังขึ้นไม่ได้
Double frenzy.
งั้นเราก็กินตัวนี้ไปเดี๋ยวปลาสิงโตก็จะมา
Triple frenzy.
อ่ะอ่ะอ่ะ ไหนวะ นั่นไง มาแล้วปลาสิงโตของเรา
Feeding frenzy.
ยังไม่เห็นปลาสีทองกระพริบกระพริบเลยเนี่ย
Double frenzy.
ว่างก็ลงนะมันก็ดีไงปกติก็ไม่ค่อยว่าง
Triple frenzy.
ติดหลายอย่างนะ
Super frenzy.
ว่างก็ลงอยากให้ช่องมีความหลากหลายหลายๆเกมนะเป็นแบบ
Mega frenzy.
เรื่อยๆประมาณนั้นเออ เป็นสไตล์เรื่อยๆไป เนี่ยเนี่ยที่ผมบอกคลิกซ้ายจะพุ่งอันนี้ผมคลิกไปแล้วผมพุ่งเป็นอยู่แล้ว อะไร เอ้ยปลาสิงโตมาตั้งแต่เริ่มแล้ววะโอเค
Feeding frenzy.
ฮึบ เสียงเพลงก็แลดีกว่านะผมรู้ว่าเล่น ภาคเก่าเล่นเล่นจบแล้วจบอีกจนแบบมันชินนะไม่ค่อยได้เล่นภาคใหม่เท่าไหร่ แต่เคยเล่นจบไปหมดแล้วแล้วก็อยากเล่นอีก มีอีกอย่างก็คือเกมเลี้ยงปลาผมก็ว่าจะเล่นอยู่นะแต่คือแบบ ต้องใช้ความอดทนสูง เดี๋ยวคิดดูกันลงก็ไม่ค่อยมีใครดูอะไรก็ไม่ดูนี้ก็ฝาก กดติดตามว่าจะเป็นแบบ ช่องที่แบบทำลงเรื่อยๆนะตอนที่ผมว่างอะไรอย่างนี้
Double frenzy.
หนุกหนานกันไปผมตัดต่อไม่เก่งมาก
Triple frenzy.
เน้นแบบง่ายๆสบายๆนะประมาณนี้
Super frenzy.
อะไร เอามาเนี่ยเน้นง่ายๆ relax relax หลายๆเกม
Mega frenzy.
โอ้ยฉลามวาฬหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะตัวนี้ เอากินไม่ได้ อ้าวนางเงือกอ๋อนางเงือกเมียนภาคนี้เลยนะลืมมาแล้วมันเล่นนาน
Super frenzy.
แต่จะได้แต้มเยอะกว่า เนี่ยลงเรื่อยๆช่องผม ตัดต่อไม่เก่งก็ตัดต่อแบบง่ายๆธรรมดานะ มันมีตัว F ด้วยตัว F ทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะเฮ้ย ไม่ได้มอง ทำนั่นแหละลงเกมก็อยากให้ห้องมีความหลากหลายก็ฝากกดติดตามมาด้วยส่วนมากคนติดตามผมนี่น่าจะมาจาก เกมอะไรนะ
Feeding frenzy.
เมื่อก่อน
Double frenzy.
เขาเรียกอะไรนะ Point Blank เกมพวกเกมยิง เกม Steam อะไรพวกนี้นะ Red by อาร์วี
Triple frenzy.
ก็ติดตามโอ้ช่องนี้คน มาหลากหลายพอผมลงเกมอื่นปุ๊บไม่ใช่เกมที่เขาดูอันดับแรกเขาก็ไม่ดูกันนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอยากให้มีความหลากหลายแหละแต่หลักๆช่องผมนี่น่าจะมาจากอะไรนะ
Feeding frenzy.
เกม One Piece ใช่ไหม Prince of Persia นะ ที่ชอบชอบดูกันนะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเครื่องกระตุกนิดนึงนะ
Double frenzy.
สงสัยเปิดเครื่องนาน น่าจะมาจากเกม One Piece ส่วนมากเพราะว่าลงเกม One Piece แล้วคนจะดูเยอะมาก
Triple frenzy. Super frenzy.
ก็ดีนะก็มีคนดูเออผมก็ดีแล้วก็ไม่รู้จะลงอะไรนะ
Mega frenzy.
เพราะว่าคนที่เขาแบบเก่งๆกว่าก็มี เป็นเน้นเรื่อยๆ ถามได้ตอบได้ตอบเท่าที่รู้ โอ้ยเยอะจังวะ รู้อะไรก็ตอบไม่รู้ก็บอกว่าไม่แน่ใจ ผมก็จะอาจจะไปถามแอดมินจริงๆอะไรอย่างนี้
Mega frenzy.
ถามได้ตลอดนี่ลงไปไม่รู้จะมีกี่วิว ตอนนี้ตอนคลิปที่อ่านนี่เกมปลาภาคหนึ่งภาคสุดท้ายนี่คนดูอยู่แค่แปดคนนะ
Mega frenzy.
ก็อย่างน้อยก็มีคนดูแต่ก็อยากให้มันเยอะกว่านี้ อยากจะทำจริงจังแต่ผมไม่ได้เก่งตัดต่อขนาดนั้นนะแล้วก็ นั่นแหละ เอกลักษณ์เฉพาะตัวก็ ยังหาเลยไม่ค่อยได้ก็ยังไม่มีเลยมันช่องอื่นๆกันนะ ทำอันนี้ก็น่าจะยากกันหน่อยก็เลยทำเป็นแบบงานอดิเรกเอาง่ายๆเอาแบบสนุกสนุกแต่ถ้ามันได้มันก็ดีนะ
Feeding frenzy. Double frenzy. Triple frenzy.
เรื่อยๆเป็นเกมแบบ เอ้ยเป็นไม่ใช่เป็นช่องที่แบบ
Super frenzy.
เน้นแบบเล่นเกมเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยหลายๆเกมความหลากหลาย
Mega frenzy.
เป็นแบบแนวช่องพี่เอกช่องสกิดอะไรพวกนี้เออประมาณนั้น โอ้ถ้าดูดได้นะ โอ้โหมันเสียงมันแบบ อร่อย
Mega Frenzy.
ตัวสุดท้ายอยู่ไหนนะ เฮ้ย สอนท่าพุ่งมาแทบไม่ได้ใช้ พุ่งเอาไว้ใช้ตอนที่กระโดดขึ้นเหนือน้ำนะครับผม อะไร อ๋อ ปลาตัวใหญ่เปลี่ยน แล้วก็โอ้ย ปลาสิงโตสีนี้สวยดีวะ สวย
Feeding Frenzy. Double Frenzy.
เอ้ย เอ้ย
Triple Frenzy.
มาดิ มาดิ ตั้งเมาส์เร็วไว้ที่ขีดที่สองนะ ตอนที่ตั้งค่าผมดูไปรอบนึงแล้ว
Super Frenzy. Mega Frenzy.
เสียวกดพุ่งแล้วไปโดนอะป๊บ เออ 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 เกือบ เกือบ
Mega Frenzy.
มาแล้ว ผมมาแล้ว เฮ้ย เอช พี
Mega Frenzy.
Frenzy Frenzy เอาหมดละ อ้าว
Super Frenzy. Mega Frenzy.
สวยงาม อืม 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 อ๋อ หอยมุกนี่ไง จุดฟาร์มของเรา มีตัวเนี่ย สองตัว โอ๊ะ <coughs> แค่จะมาดูหอยมุก ตลกเลยทีนี้ เอ้ย เครื่องกระตุกอีกแล้วนะ ไม่ได้เข้านานแน่เลย พวกเกมเฮาส์เนี่ย อันแน่ ไม่มีเหรอ เฮ้ย อยากโดนหอยมุกหนีบว่ายตามลงมาเนี่ยฮะ เฮ้ย มุกสีดำเลยทางนู้น โอ้โห
Feeding Frenzy.
ไม่เป็นไร double kill double kill
Double Frenzy.
เออ เอาชีวิตเราขึ้นมา เออ
Feeding Frenzy.
ไปไหน เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครไล่ ไหน ไปไหนแล้วนะ
Double Frenzy.
ไล่เหรอ ไล่เหรอ ภาคเก่านี่เปิดอยู่ดีคิดจะปิดก็ปิด อันนี้ยังมีสั่นก่อนแล้วก็ปิด ไล่เหรอ เฮ้ย ใกล้จะถึงปลาตัวใหม่แล้วครับผม นี่ผมบอกแล้วมันกระโดดได้ นี่ เออ แล้วมันคุมไม่ค่อยได้นะ มันคุมยากเลยนะ
Feeding Frenzy.
ใช่ปะประมาณนี้ปะวะ กระโดดเล่นก่อน เอ้า หมื่นอ๋อกระโดดเยอะแล้วหมื่น เนี่ยผมบอกแล้วมันจะกระโดดได้นะผม โอเค สงสัยผมจะให้ระวังไอ้ตัวนี้สินะ อุ้ย
Feeding Frenzy.
พอเราขึ้นมาข้างบนมันก็ขึ้นมาเหนือหน้าน้ำข้างบน
Feeding Frenzy.
มีหอยหรือเปล่านะ
Double Frenzy.
อ้าวไม่มีเหรอ
Triple Frenzy.
นั่นไง ตื้อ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 
Super Frenzy. Super Frenzy. Mega Frenzy.
<laughs> ไปไหนไปไหน ไหนจ้า ไปไหนจ้า เฮ้ยว่ายมันเหนือน้ำทำไม ลูกเพ่
Mega Frenzy.
เออ มาดิ มา โอ้โหจบหายละ เออไม่ได้ไม่ได้
Super Frenzy.
เออ
Mega Frenzy.
อืมตีลังกาโชว์ เฮ้ยปลาบอสตัวนี้นี่ว่า เฮ้ยว่ายตามไป ไปเลยไปสู่ลานใหม่กันดีกว่า โอเคผมสำหรับปลาตัวไปก็เป็นตัวนี้นะปลาตัวต่อไปเฮ้ยลิ้นพันหมดแล้ว ปลาตัวนี้สามารถคลิกขวาดูดได้ครับผมมันจะช่วยเราได้เยอะในการหาอาหารแต่ก็จะดูดปลาตัวอื่นได้ด้วย โอเคครับผมสำหรับเกมปลาภาคสองนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะผม ลงเกมอื่นก็ฝากกดติดตามด้วยอยากให้ช่องมีความหลากหลายย้ำแม่งทุกคลิปแหละเออพูดทุกคลิป น่าเบื่อหน่อยไม่รู้จะมีใครดูจนถึงตอนนี้หรือเปล่า แต่ก็ฝากด้วยครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย